ครับ อันนี้ก็เป็นตลาดริมทางครับ บ้านคำขี้ไก่ <coughs> ผลไม้ครับพี่น้อง
เป็ดมีไก่มีไก่ลาดพร้อมเด้อ
เอี่ยน เขียด
เป็ดไข่
เป็ดใหญ่ขนาด
มันเป็นไข่ มันเป็นไข่
ไก่เต็มย่าง หลายขนาดไก่ก็ได้ ปลาดุกครับนี่ ปลาดุกปลาคอ
เราเคยซื้อเด้
เขียดลาวเนาะ
โดย เขียดบ้านเฮาเอาโล
อันนี้เขียดหยังครับ
เขียดข้าม เขียดข้ามบ่าว
คำเนาะครับเนาะ
โดย
หมกคือสิแซ่บครับพี่น้อง
แซ่บเลยเอามาออกใส่ผักที่สุกแซ่บ
แม่นครับ
โดย
ไว้ ไว้บ่ครับนี่
你看这些小
สารครับเนาะ
เอวหน่อสาร
ไก่ครับ ไก่ลาดไก่ต้มนั่นพี่น้อง
อยากให้ตัดแต่หัวมันให้อยากให้ตัดแต่หัวแล้วเอาไปทอดกระโหลกหัวนั่นเลยเส้นห่า เอาก็ไม่อยากขายบ่ได้
ตุกกันแล้วบัดนี้ นี่ก็เป็นตลาดริมทางครับพี่น้อง บ้านคำขี้ไก่ บรรยากาศครับ บรรยากาศส่วนหนึ่งก็ฮ้อนอีหลี ของก็บ่ค่อยหลายครับ ผมมากลางวินนะ